เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าในกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวาน หรือว่าแม้แต่ในคนที่เป็นโรคเบาหวานแล้ว และต้องการที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย อาหารหลักๆที่จำเป็นที่จะต้องเลี่ยงเลยก็คืออาหารที่มีน้ำตาลสูงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม น้ำหวาน หรือว่าอาหารที่เป็นกลุ่มแป้งขัดขาวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวขาว ขนมปัง เบเกอรี่ รวมไปถึงอาหารพวกเส้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นพาสต้า หรือว่าเส้นหมี่ค่ะ แต่นอกจากกลุ่มน้ำตาลแล้วก็แป้งขัดขาวแล้วเนี่ยยังมีอาหารอีกบางกลุ่มอะค่ะที่ส่งผลต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของคนไข้เบาหวาน ที่จำเป็นที่จะต้องหลีกเลี่ยงร่วมด้วยเช่นกันค่ะ อาหารเหล่านี้ก็เช่น หนึ่ง อาหารและเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชา กาแฟ ที่ถึงแม้เราจะรับประทานแบบที่ไม่ใส่น้ำตาลเลยก็ตาม อาหารเหล่านี้ก็ยังมีคาเฟอีนอยู่นั่นเองค่ะตัวคาเฟอีนนี้ค่ะ ปกติจะออกฤทธิ์เป็นเหมือนสารกระตุ้นค่ะ ที่ช่วยทำให้เรารู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า แล้วก็ไม่ง่วงนอน แต่ว่าข้อเสียในคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานก็คือตัวคาเฟอีนเหล่านี้ค่ะ เมื่อรับประทานเข้าไปเนี่ย จะไปกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลค่ะ ซึ่งฮอร์โมนคอร์ติซอลนี้เองค่ะ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นได้ค่ะ อาหารกลุ่มที่สองที่จำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงในคนไข้โรคเบาหวานนะคะ ก็คืออาหารที่มีไขมันทรานเป็นส่วนประกอบค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเจอในกลุ่มของอาหารแปรรูปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมาการีน ครีมเทียม เนยเทียม เบเกอรี่ เฟรนช์ฟราย รวมไปถึงอาหารแช่แข็งค่ะ อาหารที่มีไขมันทรานเหล่านี้นะคะ จะไปกระตุ้นกระบวนการอักเสบในร่างกาย ไปกระตุ้นการสะสมไขมันในช่องท้องค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยเกิดการดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลินค่ะ หรือที่เรียกว่าภาวะ insulin resistance ในภาวะนี้ค่ะ เซลล์ในร่างกายเนี่ยจะไม่ดึงน้ำตาลจากในเลือดเข้าเซลล์ ส่งผลทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นได้ในที่สุดค่ะ อาหารกลุ่มที่สามก็คือน้ำผลไม้ค่ะ ปริมาณผลไม้ที่ใช้ในการคั้นเป็นน้ำผลไม้หนึ่งแก้วเนี่ยก็จะต้องใช้เป็นปริมาณมาก ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะมากกว่าปริมาณผลไม้สดที่เรารับประทานทั่วไปในชีวิตประจำวันในหนึ่งวันนะคะทำให้ปริมาณของน้ำตาล โดยเฉพาะน้ำตาลฟรุกโตสในน้ำผลไม้หนึ่งแก้วเนี่ยมีปริมาณที่มากเกินไป น้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยค่ะเป็นน้ำตาลตัวหนึ่งที่ถ้าร่างกายเนี่ยได้รับเป็นปริมาณมากเกินไปเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดภาวะไขมันพอกตับ ภาวะอ้วนลงพุง แล้วก็ภาวะที่เซลล์ในร่างกายเนี่ยดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลิน แบบที่เจอในไขมันทรานได้ค่ะ แล้วก็ส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยเพิ่มสูงตามมา ดังนั้นหมอแนะนำว่าในกรณีของผลไม้เนี่ยค่ะ ควรที่จะรับประทานเป็นผลไม้สดจะดีที่สุดค่ะ และก็ควรที่จะเป็นผลไม้สดที่มีรสชาติไม่หวานจนเกินไป อย่างเช่นฝรั่ง แอปเปิ้ล ตัวมะม่วงดิบ หรือว่าแก้วมังกรค่ะ นอกจากการควบคุมอาหารแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญในคนไข้โรคเบาหวานก็คือการออกกำลังกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง การว่ายน้ำ หรือแม้แต่การแกว่งแขนก็ตาม เพราะการออกกำลังกายเหล่านี้ค่ะ จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญน้ำตาลได้ดีขึ้น และสามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ